ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะ แดดอ่อนๆ นำมื้อเซ้ากำลังออกพี่น้อง มื้อนี้นำมื้อเซ้าก็ทอดหมูค่ะ ทอดหมูพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวนะคะมื้อนี้เนาะ ทอดหมู ใส่ห่อข้าวพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ทอดหมูอยู่จ้า ทอดหมู ยามมื้อคืนก็ฝนตกเนาะค่ะ บรรยากาศก็ดี ยามมื้อเซ้าแดดกำลังออกพี่น้อง นี่คือสิแดดแต่เซ้านี่ แดดกำลังออกจ้า บรรยากาศ เป็ดก็ลอยน้ำพี่น้อง เห็นตะเว็นขึ้นแล้วพี่น้อง กำลังสวยงาม ปลูกบักแข้งไว้ก็ทันได้เป็นหมากอยู่พี่น้อง ค่ะ หมากถั่ว หมากถั่วก็บ่งามดอกจ้า แก่แล้ว อันนี้ก็ผักอีตู่เนาะค่ะ ตะไคร้ นี่ก็ผักเกษตร เกษตรอ่อนพู้นล่ะค่ะพี่น้อง ข้าว ตะเว็นกำลังขึ้น พระอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้อง งามงามพู้นล่ะพี่น้อง นี่นะคะ ข้าว ย่างมาใกล้ก็ย่างนำก้นพี่น้อง หมา บรรยากาศยามมื้อเซ้าจ้า พระอาทิตย์สวยๆ พี่น้อง ข้าวกำลังโป่งงาม อันนี้ก็ปลูกบักบวบนะจ้ะ เฮ็ดข้างแล้วกำลังป่ง ต้นบักบวบกำลังงามพี่น้อง พาพี่น้องมาชมผักชมไฮ่นาเนาะค่ะ บรรยากาศนำมื้อเซ้า นี่ค่ะ เฮ็ดข้างเนี่ย ดอกกระเจียวพี่น้อง ดอกกระเจียวป่งแล้ว บรรยากาศภูเม็งค่ะ ทางพุ้นก็คอกควาย พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งข้าวก่อนจ้ะ ก็สามข้าวแล้วละจ้า หว่านเอาเนาะจ้ะ สามแล้ว ฝนตกพี่น้องเมื่อคืน บรรยากาศอยู่ทุ่งนาจ้าพี่น้อง แดดอ่อนๆ แต่เช้า พระอาทิตย์กำลังขึ้นเนาะจ้าเนาะ นี่ก็สามข้าวแล้ว แล้วค่ะ เฮาหว่านข้าวก็สิเกิดแหน่บ่เกิดแหน่ ก็ต้องดกกล้ามาสามเนาะจ้าเนาะ เพื่อจะได้ข้าวหลายๆ ก็สามแล้ว แล้วค่ะ ข้าว เดี๋ยวเห็นหญ้าเนาะค่ะ หญ้าก็หลายๆ พี่น้อง พระอาทิตย์กำลังขึ้นจ้ะ เดี๋ยวไปรอบๆ พาพี่น้องลงท่งเบิ่งข้าวเนาะค่ะเนาะ เบิ่งวิวธรรมชาตินำมื้อเซ้า แดดอ่อนๆ ค่ะพี่น้อง ทางพู้นก็เป็นคอกควายเนาะค่ะ เอาควายออกบ่ได้ เอาขังคาคอก หมูก็สุกแล้วล่ะจ้า ทอดหมู ค่ะ ดูพี่น้องไก่จ้า น้องค่ะ แดดออกพี่น้อง แดดแก่ เริ่มแก่แล้วค่ะ ค่ะ ไก่แตกสวดๆ เด้อพี่น้อง ทอดหมูค่ะ กินข้าวกับทอดหมูฮ้อนๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ พี่น้องคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนค่ะ